มาที่ละครเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษกันบ้างนะคะ เป็นไงครับฝน
สัปดาห์นี้จะได้ชมอะไรฟินๆอีกไหมคะ
แน่นอนค่ะ แต่ว่ากระแสฝนคงใช้กระแสนะคะว่ากระแสละครเรื่องนี้หลังจากที่มีทั้งความฟินความจิ้นความบันเทิงแล้วนะคะคุณผู้ชมเองเนี่ยก็ดูละเอียดนะคะถึงเรื่องของข้อคิดที่หมอวัดกับอนุสยาเนี่ยนะคะใช้ชีวิตนะคะบอกว่าโอ้ดีมากเลยทีเดียวในการครองเรือนค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลห่วงใยสุขภาพการรู้จักขอโทษมัดใจด้วยความรักไม่ใช่เงินแต่ข้อนี้โดนใจพี่มากเลยนะคะฝน
ค่ะ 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 ข้อไหนคะ
ข้อนี้ละค่ะใจดีเรี่ยราดกับหญิงอื่นระวังความวินาศจะมาเยือนครอบครัว
เห็นด้วยมากเลยค่ะ
พ่อหมอเนี่ยใจดีจริงๆนะแต่เขาใช้คำว่าใจดีกับหญิงอื่นเรี่ยราด
ใช่ค่ะ ไม่ควรจะใจดีกับคนอื่นเรี่ยราดนะคะกับเราคนเดียวก็พอนะคะจริงๆแล้ว
ใช่ค่ะชื่อ อ่า อ่าเชื่อเชื่อไม่เชื่อยังไงนะเดี๋ยวเรามีซีนนี้ต้องดูค่ะ
ในศตวรรษอยู่กับโสมิกาในรถสองต่อสอง
โสมอยู่กับหมอวัดที่นี่ แล้วชยาจะได้รู้ว่าควรจะซื้อชีวิตหลานสาวตัวเองกลับมาหรือเปล่า
ขนาดคุณรับปากแล้วยังทำกับนุชได้ขนาดเนี้ยแล้วจะให้นุชไว้ใจอะไรคุณได้อีกอะ
เป็นยังไงคะ
โอ้โห ถ้าจะเจอศึกหนักนะคะ ดูทะเลาะกันหนักมาก
ก็นี่ไงบอกแล้วว่าจะใจดีเรี่ยราดนะคะเออแล้วก็หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะครั้งนี้เนี่ยโสมิกาเนี่ยจะไปใช้มารยาอะไรทำให้หมอวัดเนี่ยหลงกลอีก
ใช่ ต้องมีแน่ๆ
ใช่ไหม
ผู้หญิงคนนี้แผนแผนสูง
แผน
แผนเยอะ
ค่ะแล้วแผนครั้งนี้บอกได้เลยนะคะว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะคะก็ติดตามดูได้เข้มข้นจริงๆสำหรับคืนนี้แล้วก็คืนวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ ข้อหนึ่งก็คือใครที่ดูอยู่เนี่ยนะคะคุณผู้ชายเนี่ยต้องจำไว้เลยนะคะว่าถ้าสัญญาแล้วเนี่ยต้องเป็นสัญญาค่ะห้ามผิดสัญญามิฉะนั้นแล้วเรื่องราวก็จะเกิดขึ้นไม่จบเหมือนหมอวัดนี่แหละค่ะ
ค่ะ แล้วก็ห้ามใจอ่อนใจง่าย แล้วก็ใจดีเรี่ยราดด้วยนะคะ
ตายแล้วดูเป็นแบบว่าอินมากนะคะ
แทนผู้หญิงทุกคน เนี่ยในห้องส่งเนี่ยผู้ชายเยอะก็อยากจะบอกเขาไว้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ